สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในห้องครัวที่พร้อมกับสาระความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาหารที่เราทาน และก็เมนูง่ายๆที่ไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กัน เมนูปลานึ่งนะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูสุขภาพที่คนหลายๆคนมักจะทานกันเพราะว่าเป็นเมนูที่ไม่เกิดการสะสมของไขมันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเหมาะกับคนที่ต้องการลดความอ้วนด้วย วันนี้มีเมนูปลานึ่งมาแนะนำกันอีกเมนูหนึ่งสักครู่เดียวครับ การทำเมนูปลานึ่งนะครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวปลาเนี่ยต้องมีความสดค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับปลาสดๆนี่จะทำให้เมนูปลานึ่งอร่อยมากเพราะว่ากลิ่นทุกอย่างมันออกมาหมดเวลาไปนึ่งมันไม่ค่อยมีอะไรมากลบนะครับไม่เหมือนเมนูที่อย่างเช่นพวกเมนูปลาทอดหรืออะไรพวกนี้อย่างน้อยๆเอาไปทอดในน้ำมันกลิ่นอะไรพวกนี้มันก็ยังพอจะกลบเนื้อปลาไปได้นะครับแต่พอเป็นปลานึ่งปลาอะไรอย่างนี้ถ้าไม่ได้ปลาสดนี่ก็แย่เหมือนกันลดความอร่อยไปเยอะเลยนะครับนี้เรามาดูกันว่าวิธีการเก็บปลาเพราะว่าบางทีเนี่ยเราซื้อปลามาเราอาจจะไม่ได้ทำทันทีเราอาจจะต้องเก็บไว้ สองสาม วันแล้วค่อยทำนะครับมันก็มีวิธีการเก็บปลาที่จะทำให้ปลาสดได้นานๆนะครับอย่างแรกเลยก็คือเราต้องเอาปลาที่เขาควักไส้ออกไปแล้วเอาเหงือกออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเอากลับมาบ้านล้างน้ำให้สะอาดเรียบร้อยก็หลังจากล้างเรียบร้อยแล้วก็เอาเกลือครับทาเกลือที่ตัวปลาให้เรียบร้อยนะครับให้ทั่วเลยแล้วก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งหลังจากนั้น เราล้างน้ำออกด้วยน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งนะครับล้างให้สะอาดเลยเอาเกลือออกให้หมดเอาทุกอย่างออกให้หมดอย่างน้อยๆเกลือก็จะช่วยลดความคาวของตัวปลาไปได้ระดับหนึ่ง พอเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็เอาปลามาเช็ดให้แห้งครับซับน้ำให้แห้งแล้วก็เอาใส่ถุงพลาสติกไว้นะครับอย่างดีที่สุดเลยแล้วก็ ใส่ในกล่องด้วยอีกครั้งหนึ่งก็ยิ่งดีเพราะว่าถ้าเป็นกล่องพวกประเภททัพเปอร์แวร์หรืออะไรเงี้ยมันก็กันความชื้นกันอะไรด้วยเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอากล่องนั้นเก็บเข้าในตู้เย็นนะครับแต่ว่าให้ดีที่สุดก็คือเก็บในช่องน้ำแข็งจะดีที่สุดเพราะว่าการเก็บในช่องน้ำแข็งก็ทำให้การฟรีซปลาไปด้วยเลยยิ่งช่องน้ำแข็งที่มีอุณหภูมิต่ำๆนะครับอย่างเช่นพวกประเภทลบสิบองศาหรือว่าเครื่องใหญ่หน่อยก็อาจจะลบสิบแปดองศาอะไรเงี้ยยิ่งดีเลยยิ่ง อุณหภูมิต่ำก็ยิ่งเก็บได้นานนะครับเพราะฉะนั้นเก็บปลาไว้ได้อย่างน้อยๆก็ สองถึงสาม อาทิตย์เลยทีเดียวสำหรับในช่องฟรีซนะครับและเมื่อเราต้องการจะใช้ปลาก็ค่อยเอาปลาออกมาแล้วค่อยปล่อยปลาให้ละลายนะครับเราต้องไม่เอาปลาไปแช่น้ำนะครับเพราะว่าจะทำให้รสชาติของเนื้อปลาเสียไปเพราะฉะนั้นเวลาออกมาจากช่องฟรีซเรียบร้อยแล้วก็ วางปลาทิ้งไว้ได้เลยครับวางปลาทิ้งไว้ในห้องในในอุณหภูมิห้องนี่แหละแล้วก็ปลาก็จะค่อยๆที่จะ ละลายนะครับแล้วก็กลับมาเป็นสู่สภาพเดิมเพื่อที่เราจะเอาไปทำเมนูปลาต่างๆกันซึ่งก็รับรองได้ว่าจะได้เมนูปลาที่อร่อยเลยเพราะว่าปลายังมีความสดอยู่ พอสมควรนะครับก็ลองทำกันดูนะครับสำหรับวิธีการนี้ผมเชื่อว่าเป็นวิธีการที่ค่อนข้างดีเพราะว่าเราสามารถเก็บรักษาปลาไว้ได้นานกว่าปกติถ้าไม่งั้น ซื้อปลามาได้แป๊บเดียวแช่น้ำแข็งไว้หรือว่าเก็บไว้ในตู้เย็นเฉยๆมันก็จะเก็บไว้ได้ไม่นานนะครับ กลับมาดูเมนูปลาของเราวันนี้นะครับสำหรับเป็นปลานึ่งซึ่งจริงๆแล้วเราก็เคยนึ่งปลามาแล้วสองแบบนะครับครั้งแรกก็คือเป็นการนึ่งซีอิ๊วและอีกครั้งหนึ่งเราก็นึ่งสมุนไพรกันไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีอีกหนึ่งนึ่งครับหนึ่งนึ่งหนึ่งนึ่งหนึ่งนึ่ง <laughs> เรามาเอาปลาทับทิมมานึ่งมะนาวกันนะครับ ฉะนั้นเมนูวันนี้เรามาทำปลาทับทิมนึ่งมะนาวครับเรามาดูองค์ประกอบต่างๆกันเลยนะครับเริ่มกันที่ตัว ตัวปลาทับทิมครับปลาทับทิมหนึ่งตัวเช่นเดิมนะครับคราวนี้เพราะว่าเรานึ่งได้ทีละหนึ่งตัวนั่นเองก็หม้อมันใบไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็จัดการแล่เรียบร้อยครับแล่ออกมาแบบชนิดที่ว่าสองด้านเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้แล่ขาดเพราะว่ามันจะได้ง่ายหน่อยนะครับถ้าเกิดแค่บั้งๆเฉยๆเนี่ยก็หยิบขึ้นมาเดี๋ยวลองดูครับว่าแล่วิธีนี้จะนึ่งปลาแล้วอร่อยหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ ส่วนต่อไปก็คือเครื่องปรุงต่างๆที่จะมาทำเป็นน้ำมะนาวสำหรับนึ่งปลานะครับแน่นอนก็ต้องมีความเปรี้ยวของน้ำมะนาวแน่นอนเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวน้ำมะนาวเลยครับน้ำมะนาวนี้คั้นมาเรียบร้อยแล้วอยากจะให้เปรี้ยวเยอะหน่อยก็ใส่สักสามช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็มีน้ำปลาสักหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บซึ่งตอนนี้ผมเอามาผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะง่ายๆในการปรุงนะครับก็ใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะครับแล้วก็พริกขี้หนูสวนครับซึ่งตรงนี้ผมว่ามีประมาณสักยี่สิบเม็ดนะครับก็แล้วแต่ก็ลองดูครับว่าจะเผ็ดมากน้อยแค่ไหนใส่ทั้งสองสีครับทั้งเขียวทั้งแดงจะได้สวยๆแล้วก็ข่านะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะซอยเป็นชิ้นเล็กๆก็เอามาไว้โขลกนะครับกระเทียมอีกสัก สามสี่ หัวนะครับแล้วก็รากผักชี สองสาม รากนะครับก็เช่นกันทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราจะมาโขลกด้วยกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่มีก็คือเกลือซึ่งเดี๋ยวจะมาโรยปลานะครับก่อนที่จะเอาไปเข้าในเตาหรือว่าในหม้อนึ่งนะครับเรามาดูองค์ประกอบสุดท้ายครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมครับซึ่งจะมาช่วยสร้างกลิ่นหอมให้กับเมนูปลานึ่งของเราเริ่มที่ตัวขิงครับก็เป็นขิงซอยใช้ประมาณหนึ่งหยิบมือก็น่าจะได้นะครับแล้วก็ใบขึ้นช่ายครับซึ่งใบขึ้นช่ายเดี๋ยวเราก็จะเด็ดเป็นใบๆนะครับใส่ประกอบในการนึ่งในตัวปลาต่อไปเมื่อทุกอย่างครบแล้วเรามาเริ่มโขลกตัวน้ำต่างๆนะครับส่วนประกอบต่างๆที่จะปรุงสำหรับเป็นน้ำนึ่งมะนาวกันครับ เพื่อช่วยให้การโขลกง่ายขึ้นนะครับรากผักชีกับข่าก็มาจัดการซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนจะได้ตำตำตำละเอียดได้ง่ายขึ้นครับ ซอยข่าและรากผักชีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มต้นโขลกกันเลยครับ เริ่มต้นจากกระเทียม ตามด้วยข่า รากผักชี แล้วก็พริกขี้หนูสวนครับ ตำพริกก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวกลัวพริกกระเด็นเข้าตาเดี๋ยวจะแสบตา ทั้งหมดนี้เราไม่ต้องตำละเอียดมากนะครับตำหยาบๆก็พอเพราะว่ามันจะเป็นแค่เหมือนเนื้อสมุนไพรที่เอาไว้ราดบนตัวปลา ตอนนี้เมื่อโขลกทุกอย่างพอสมควรแล้วก็เริ่มใส่น้ำตาลปี๊บกันเลยครับ แล้วก็น้ำปลา และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดแน่นอนน้ำมะนาว แค่น้ำจิ้มนี่ก็ <laughs> ได้เรื่องแล้วล่ะ ครับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วต่อไปมาเตรียมปลากันได้เลยครับ ก่อนจะนึ่งปลานะครับก็อยากจะโรยเกลือบนตัวปลาสักเล็กน้อยเพื่อช่วยลดความคาวของเนื้อปลานะครับแต่จริงๆแล้วว่าไปในตัวเนี้ยในตัวน้ำจิ้มของเรานะครับในตัวน้ำมะนาวของเราก็มีตัวมะนาวอยู่ซึ่งมะนาวก็ช่วยลดความคาวของเนื้อปลาในตัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่า สักนิดหนึ่ง ขอมีเกลือเพื่อความสบายใจ โรยเกลือเรียบร้อยแล้วเตรียมจัดปลาใส่จานครับ สำหรับจานที่เข้าหม้อนึ่งนะครับก็อยากจะรองพื้นด้วยขึ้นช่ายครับใบขึ้นช่ายแล้วก็ขิงซอยสักเล็กน้อยจะได้ช่วยให้ปลามีกลิ่นหอมขึ้นหลังจากนั้นก็ปลาวางได้เลยครับ และเพื่อเพิ่มความหอมเรายัดไส้ตัวปลาด้วยใบขึ้นช่ายอีกสักทีครับ แล้วก็ขิงซอยอีกเล็กน้อย ดูปลาอ้วนขึ้นมาเลย เมื่อเราเตรียมปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็น้ำเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ ราดลงบนตัวปลาได้เลย เมื่อเรียบร้อยแล้วยกใส่ลังนึ่งได้เลยครับ เราตั้งเวลากันไว้ที่ ยี่สิบ นาที และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาเป็นไงกันบ้างครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ยี่สิบ นาที เพราะฉะนั้นเอาปลาขึ้นได้เลยครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูปลานึ่งวันนี้ ปลาทับทิมนึ่งมะนาวครับ เมนูปลาที่ดีต่อสุขภาพ เพราะว่าเป็นปลานึ่งไม่ต้องมีการสะสมของไขมันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาแต่งหน้าอีกสักนิดหนึ่งใส่ใบขึ้นช่ายครับ รอบๆ ขิงด้านล่างครับ พริกแดงซอยอีกเล็กน้อย มะนาวฝานแว่นครับ แล้วก็ยอดสะระแหน่สักหนึ่งยอดครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับ หวังว่ารายการนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็เขียนคอมเมนต์ติชมแนะนำรายการ หรือว่าแนะนำเมนูอาหารกันได้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ป.เจริญฟาร์ม ฟาร์มสตอรี่ แล้วก็อาควาช็อปครับ ที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆ เมนูดีๆ แล้วก็พันธุ์ปลาดีๆ มาให้เกษตรกรไทย สำหรับวันนี้ลุงน้ำทำครัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดี และอย่าลืมนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า ลุงน้ำทำครัว สวัสดีครับ